เดี๋ยวครับน้องชายแนะนำตัวหน่อยครับผม
สวัสดีครับ ไก่ป่า พอวิเศษยิมครับ
มีรายการชกวันพรุ่งนี้
ใช่ครับ
กับ
กับเฉียบขาดครับ
เป็นไงครับการเตรียมตัวการฟิตซ้อมไฟต์นี้น้อง
ก็ซ้อมมาดีอยู่ครับ
ซ้อมมาประมาณกี่วันได้ครับ
ก็สามอาทิตย์ครับ
สามอาทิตย์ไฟต์ล่าสุดเราชกไว้กับใครน้อง
ครับ ชกกับแมกนัมครับ
แมกนัม
ครับ
นานยังครับ
เดือนที่แล้วครับ
เดือนที่แล้วก็ไฟต์นั้นผลงานเป็นไงน้อง
แพ้ครับ
พลาดท่าแพ้คะแนนไฟต์นี้เจอกับเฉียบขาด
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างครับวางเกมวางแผนไงมาสู้กับเฉียบขาดวันพรุ่งนี้ครับ
แลกกันเลยครับ <laughs> ครับ
แลกกันเลย คิดว่ามันแน่นอนพรุ่งนี้
ครับ
รู้สึกไงบ้างครับตอนที่ได้เข้ามาชกในรายการศึก RWS X เพชรยินดีครับ
ก็ตื่นเต้นอยู่ครับ เพราะยังไม่เคยชกสามยกเลยครับ
ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยชกสามยกเลย
มีแต่ชกอยู่แรกๆนะครับงานวัดครับ
อืมแรกๆอืมแต่แต่ว่านานแล้วที่ที่ไม่ได้สัมผัสกลิ่นไอของสามยก
ใช่ครับ
คิดว่ามันจะแตกต่างกันแบบไหนน้อง
ก็ยังไม่รู้ครับ ต้องลองดูพรุ่งนี้ครับ
คิดว่ามันจะมีผลผลอะไรกับกับสไตล์การชกของเราไหมพรุ่งนี้
ก็ไม่ครับ ก็ผมก็ยกหนึ่งผมก็เดินตลอด
เดินเหมือนเดิมอยู่แล้วตามสไตล์ของเราแล้ว
ครับ ครับ
อาวุธของเฉียบขาดที่น่าจะสร้างความหนักใจให้เรามากที่สุดคืออาวุธไหนครับ
ก็หมัดศอกนี่ครับ มาเรื่อยเขาออกได้ไม่หยุดเหมือนกัน
แล้วเรามีอะไรมาสู้กับเขา
หมัดเหมือนกันครับ
หมัดเหมือนกัน
ครับ
ความมั่นใจเราพรุ่งนี้ครับ
เต็มร้อยครับ
เต็มร้อย
ครับ
น้ำหนักพิกัดเป็นไงบ้างน้อง
ก็มาสบายสบายครับ
มาเหยียบตาชั่งเมื่อเช้าสอบเท่าไหร่ครับ
ร้อยยี่สิบแปดจุดห้าครับ
แล้วชั่งก่อนหนึ่งวันนี่มันมันจะสร้างความได้เปรียบเสียเปรียบให้กับเราหรือว่ายังไงครับ
ก็ยังยังไม่แน่ใจ ยังไม่เคยลองเหมือนกันครับ
ยังยังไม่เคยชั่งชกก่อนชกก่อนหนึ่งวัน
ใช่ครับ
เขาเขาเขามาเท่าไหร่น้องรู้ไหม
ร้อยยี่สิบแปดจุดสามจุดสี่นี่แหละครับ
ก็ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
ครับ
เกมบนเวทีพรุ่งนี้คิดว่าจะออกมาในรูปแบบไหน
มัน
มัน
ครับ
ความมั่นใจเราพรุ่งนี้คิดว่าจะมีนับมีน็อกให้เห็นไหมพรุ่งนี้สามยก
น่าจะมีครับ ไม่เขาก็เรามีแน่นอนครับ
ไม่เข้าก็เราใช่ไหม
ครับ
เอาละครับไก่ป่าปีนี้อายุเท่าไหร่น้อง
ยี่สิบเอ็ดครับ
ยี่สิบเอ็ดเป็นมวยจากจังหวัด
ครับ ขอนแก่นครับ
ขอนแก่นพูดอะไรกับแฟนมวยทั่วประเทศที่รอเชียร์ไก่ป่าพรุ่งนี้หน่อยครับผม
ฝากแฟนมวยช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจด้วยนะครับ พรุ่งนี้ผมจะทำให้ดีที่สุดครับ ประสบการณ์ครั้งแรกของสามยกครับ
โอเคครับน้องขอให้โชคดีครับสำหรับวันพรุ่งนี้ครับครับผม
ครับ